นวด Exilis เครื่องสลายไขมันแบบไม่เจ็บตัว สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับเจมอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเจมมาที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์มาทำ Exilis หน้าท้อง ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นครั้งที่ 4 แล้วที่เจมเข้ามาทำค่ะ หลังจากที่ทำ Exilis ไปรอบก่อนๆนะคะ จะรู้สึกว่าเจมตัวบางลงอะจากที่ตัวมันบางอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันมีไขมันไง มันก็จะแบบไอ้ตรงที่เป็นไขมันส่วนเกินมันเล็กลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย จนเหมือนแบบมันแบนลงไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกขณะทำครั้งแรก ๆ ไม่เจ็บ แต่ว่าครั้งเนี้ยจะเริ่มรู้สึกว่ามันร้อนบางส่วน แล้วก็พี่เจ้าหน้าที่บอกว่าการที่มันร้อนบางส่วนเนี่ยแปลว่าตัวเครื่องเนี่ยมันโดนกับกล้ามเนื้อแล้ว ซึ่งมันไม่มีไขมันแล้ว เราก็รู้สึกว่าโอ้ถ้างั้นแปลว่าเราผอมแล้วสิ <laughs> กับผลลัพธ์ที่ได้มาค่ะเจมรู้สึกว่าเจมพอใจมากเลย คือเราไม่ต้องเหนื่อยฟิตเนสเนาะไม่ต้องออกกำลังกาย แล้วก็คือเอาจริงๆเจมก็ยังกินแบบพวกชานมอยู่อะเนาะแล้วมันก็ไม่มีไขมันส่วนเกินแล้วอะค่ะ ก็ฝากนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาไขมันส่วนเกิน ไม่ว่าจะเป็นต้นแขน ต้นขาเซลลูไลท์หน้าท้องนะคะ หรือว่าเหนียงก็สามารถเข้ามาทำโปรแกรมนี้ได้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกายเลย สามารถนอนเฉยๆก็หุ่นดีได้